สวัสดีนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องภูเบศจักรีนะคะที่นี่คุณชายจักรีอาบน้ำมอมโพด อยู่ที่นู่นนะคะ ลุงทองคำนะคะ ย้ายมาอยู่ที่หลักเขาแล้ว แต่หลักของลุงทองคำเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถไถก็เข้าไม่ได้ แฉะมันเละน้ำเยอะ ฝนตกทุกวันมีวันนี้นะคะ ที่ไม่ตก อาบน้ำจะไปใส่
กลับมาเลิกเก้
ครับ ครับ อาบน้ำจะไปไหนครับ อาบน้ำนอนหรืออาบน้ำเที่ยว ฮะ
อาบน้ำเที่ยว
อาบน้ำแล้วไปเที่ยว
เอานี่
ไม่ยัง ถือตะขอเองว่ะ ไปเองเลย ถือตะขอไปเองเลย
เก็บเอาเด้อเก็บเอา
เก็บเอา เก็บให้เต้ยไอ้เต้ยเต้ยอยู่ใส เต้ยอยู่ใสโยนทิ้งเลย <laughs> เป็นยังไงโยนทิ้งก็ได้
ตัวนี้ละเก็บ ดึกถึงมือได้ด้วย
ตัวนี้แหละเวลาบ่มันบ่ย่างแล้วเขาเกาะเฮาเจ็บ ดึกทิ่มเลย แล้วเขาเกาะให้ย่างแล้วมันเจ็บมันบ่ โยนทิ่มก็ได้ตัว เนาะ อู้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  อู้ เอา เดี๋ยวก็หงายท้องลุกอย่างนั้น เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะไปเดินออกกำลังกาย
มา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 นี่มา มานี่ เก็บมานี่ มา
หืม
นี่ มา
หืมหืม เป็นอะไร เขาสะกิดหน่อยเดียวคืออารมณ์เสียปานนั้น จะไปไหนจะไปหาลุงนี่ หืม
มันเป็นอย่างนี้
เออ สิไปแล้ว อาบน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยจะไปแล้ว ดูตา ตาขาวหมาบๆอยู่
เอา ขึ้นอ่ะสูงขึ้นอ่ะ
ยก โอ้
ขึ้นเลยสูง
สูง โว้ย อีหยังน่ะ
เป็นเนี่ย
เอ๊ะเป็นหยัง
ขึ้นอ่ะ
เออ บ่เอา
เอา เอา
บ่เอา
เอา
บ่เฮ็ด เออ
เฮ็ดเลย
โวยวายก็เป็น
เอา
<laughs>
ลืมไป โอ้ย มา
ไปแล้ว เมื่อคืนเต้ยเกือบโดนงูกัดนะแม่ งูดำคาดขาว คาดขาวเป็นป้อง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  นะคะ เอาไว้สิไปเที่ยวคือเขาบ้าน <laughs> น้องไม่ยอมไปนะคะ ผลของการโวยวายเมื่อกี้นะคะ คือไม่ไปนะคะ ไม่เดิน ไม่เที่ยว นะคะ มันก็เลยพาเข้าบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะก็มี แม่พลอยนะคะ แล้วเขาอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีป้าแก้วนะคะ ลุงทองคำก็อยู่คนเดียว ต้องรอให้หยุดตกมันดีๆนะคะ เราก็จะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ เราก็จะเอารถเข้าไปเก็บ แต่ตอนนี้เข้าได้จับได้แล้วนะคะ เข้าได้แล้วจับได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้อง รออีกสักพักหนึ่งนะคะ แผลก็ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แผลลุงก็ดีขึ้นแล้ว เอา ไปแล้วนะ ว่าจะเอาไปนอน ว่าจะเอาไปนอน ไปเอาตัวขันยุ่นคุณ โอ้ ไปโลด ไปแล้ว ไปแล้ว ไปขันตัวยูออกจากขานะคะ เมื่อกี้เต้ยหมุนไม่ออก ไปเอาที่ขันอยู่ที่กกหลัก
ครับเร็วบนสูงบน ครับดีๆครับ ครับผมครับดี ครับดีๆครับ ครับดีๆบนสูงบนนี่ครับดีๆครับครับ เอาขึ้นสูงนี่ขึ้น สูง ขึ้นนี่ นี่
<laughs>
เอาขึ้น
เอา สูง เฮ็ดสูงเฮ็ดจังไดสูง เออ อื้อ อื้อ เอา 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 เออ
ครับเลยครับ ครับหนึ่ง สองสาม
<laughs> สับสน สับสนเลยนะ
ไปถ่ายนะ เข้าไป
ไปแล้วนะคะนี่
ครับเร็วครับ ครับ
เสียงดีขนาดเลย
บนสูงนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ บนสูง บน ครับผม ครับผมดี
เสียง
ครับนี่
ครับผม
ไปแล้ว ไปทางบ้านพ่อออมสิน
ไปแล้วจ้า
เดินเต็มถนนเลยคนเดียว ถนนข้าใครอย่าแตะ
ถนนข้าใครอย่าแตะนะ เดินเต็มถนนเลยน้องกรี น้องจักรีนะคะ ทีนี้ควานเต้ยก็พาเดินเล่นนะคะ นี่เดินผ่านบ้านพ่อออมสินนะคะ มาแล้ว
ผมทอง <laughs> จับอีหยังจ้างหน่อย อุ้ย เตรียมฮูบอย่างไวเลย เตรียมนี่ <laughs> เขาห่วงเขา
จับเลย
เนี่ยพี่เต้ยข้อขาบวม ขาแข็งแข็งยางขาแข็งแข็งอยู่
ยืนขาแข็งแข็ง
เออเดินขาแข็งแข็งอ่ะ นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะให้น้องจักรีด้วยนะคะ
ฟูจิเอ้ย